นานแค่ไหนแล้วข้าหลับไหลไปหรือเปล่า10 ปี 20 ปี บาดแผล สงคราม การหักหลัง เหล่า AI ใช้อาวุธทำลายพวกเรา ช่วงเวลาแห่งชัยชนะ คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย แลนซ์ถูกฆ่าต่อหน้าข้า ผู้บงการฆาตกรที่เหี้ยมโหด หลักฐานทุกอย่าง บ่งชี้มาที่ข้า ความจริงที่ถูกปกปิดมานาน ถึงเวลาเอาคืน อย่างสาสม